ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูเจนเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ หลังจากที่เราเรียนหนังสือของเราจบเล่มแล้วนะคะ ครูเจนก็จะให้นักเรียนนะคะ มาทำแบบวัดและบันทึกผลการเรียนรู้ในเล่มสีส้มของเรานะคะ เด็กๆ โดยครูเจนจะทบทวนนะคะ ให้กับนักเรียน เพื่อเป็นการที่จะวัดว่าหลังจากที่เราเรียนเสร็จแล้ว นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ ซึ่งบางเรื่องคุณครูอาจจะไม่ได้ลงเนื้อหาเยอะเหมือนตอนที่เราเรียนในหนังสือนะคะ เพราะว่าเราเรียนผ่านมาแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูเจนจะพานักเรียนไปทำแบบวัดและบันทึกผลในเล่มสีส้มของเราในหน้า สามสิบห้า อ่าขออภัยค่ะ ในหน้า สามสิบเก้า ถึงหน้า สี่สิบ นะคะ เด็กๆถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เด็กๆมาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันกับครูเจนเลยนะคะ ในหน้า สามสิบเก้า นะคะ เขาให้นักเรียนนะคะ ดูภาพแล้วตอบคำถามนะคะ ข้อที่หนึ่งหมายเลขใดเป็นแหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาตินะคะ เด็กๆก็สังเกตภาพก็จะมีหมายเลขหนึ่งใช่ไหมคะ กับหมายเลขสาม หมายเลขหนึ่งนะคะ เป็นเสียง ฟ้าผ่านะคะ ฟ้าแลบส่วนหมายเลขสามนะคะ ก็เป็นเสียงคนพูดคุยกันนะคะ ส่วนหมายเลขสอง ภาพหมายเลขใดเป็นแหล่งกำเนิดเสียงตามมนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ก็มีหมายเลขสองกับหมายเลขสี่นะคะ ก็คือเสียงเฮลิคอปเตอร์ แล้วก็เสียงคนเล่นเปียโนนั่นเองนะคะ เด็กๆ ต่อมานะคะ ข้อที่สองเขาบอกว่า สังเกตเด็กในภาพกำลังสั่นระฆังแล้ววาดภาพแสดงทิศทางการเคลื่อนที่ของเสียงที่ออกจากระฆังนั่นเองนะคะ เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าถ้าดูที่ลูกศรของครูเจนนะคะ เด็กๆจะสังเกตว่าการเคลื่อนที่ของเสียงเป็นวงกลมนะคะ เด็กๆแล้วก็ขยายกว้างออกไป เพราะว่าเสียงจะเดินทางออกจากแหล่งกำเนิดเสียงทุกทิศทาง เด็กๆยังพอจำกันได้ไหมคะ ต่อมานะลูกต่อมานะคะ จะเป็นหน้า สี่สิบ นะคะ หน้า สี่สิบ เขาให้นักเรียนนะคะ ดูภาพแหล่งกำเนิดเสียงแล้วก็ตอบคำถามนะคะ เด็กๆยังจำกันได้ไหมคะ ที่ครูเจนเคยสอนว่าแหล่งกำเนิดเสียงมีอยู่สองประเภท ประเภทที่หนึ่งคือแหล่งกำเนิดเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติยกตัวอย่างเช่น เสียงน้ำตก เสียงฟ้าร้อง เสียงฟ้าผ่า เสียงลมพัดนั่นเองนะคะ และประเภทที่สองคือเสียงที่มนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นนะคะ แหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ วิทยุ เฮลิคอปเตอร์ เสียงเล่นดนตรี เสียงร้องเพลง แบบนี้นะคะเด็กๆ ทีนี้ข้อที่หนึ่งนะคะ นักเรียนดูภาพเป็นเสียงของน้ำตกใช่ไหมคะเราก็ตอบคำถามว่าเป็นแหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาติแหล่งกำเนิดเสียงนี้คือน้ำตกเราก็เขียนลงไปนะคะเสียงเกิดจากอะไรเราก็ตอบไปว่าน้ำที่อยู่ด้านบนนะคะตกลงมากระทบกับน้ำที่อยู่ด้านล่างแล้วเกิดเสียงดังขึ้นนะคะในส่วนของภาพที่สองนะลูกเป็นภาพ โทรศัพท์มือถือใช่ไหมคะแล้วก็เขาถามว่าแหล่งกำเนิดเสียงนี้เป็นแหล่งกำเนิดเสียงประเภทอะไรเราก็ตอบว่าเป็นแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นนะคะแหล่งกำเนิดเสียงนี้คือโทรศัพท์นั่นเองเสียงเกิดจากลำโพงของโทรศัพท์เกิดการสั่นสะเทือนทำให้เกิดเสียงขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของข้อที่สามด้านล่างนะคะในรูปนี้จะเป็นรูปเสียงนกร้องนะคะในส่วนของหน้านี้นะลูกครูเจนขออนุญาตให้เด็กๆเป็นคนทำเองนะคะเด็กๆยังพอจะจำกันได้ไหมคะหลังจากที่เราเรียนเสร็จมาแล้วอ่ะ ต่อไปนะคะ ครูเจนก็จะขอตัวลานักเรียนทุกคนไปก่อนนะคะลูกถ้านักเรียนคนไหนมีข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจในภาระงานสามารถสอบถามคุณครูได้โดยตรงนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ